เทคนิคการเปลี่ยนยางด้วยตัวเองนะครับในยามเกิดฉุกเฉินนะครับ เรื่องนี้เนี่ยฟังให้จบนะครับ มีเคล็ดลับสำคัญตอนท้าย สวัสดีครับอ้น พี วาย เค ครับผมนะครับวันนี้ผมมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการเปลี่ยนยางด้วยตัวเองนะครับในยามเกิดฉุกเฉินนะครับ เรื่องนี้เนี่ยฟังให้จบนะครับ มีเคล็ดลับสำคัญตอนท้ายเอาแบบปังเลยคุณเคยเจอไหมสถานการณ์แบบที่คุณต้องไปเจอรถยางแตกยางรั่วนะครับเราไปต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยทำยังไงอะอุปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยเคยไหมซื้อรถมาเนี่ยเคยเปิดดูบ้างไหมว่ามันมีอะไรมั่งแล้วมันใช้งานอะไรตอบเลยทุกคุณไม่เคยหรอกหรือเคยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากเพราะอะไรครับเพราะคุณถือว่าเออมันมีไว้แต่คุณรู้ไหมครับบางอย่างเนี่ยคุณต้องรู้นะเพราะวิธีนำมันออกมาเนี่ยนำออกมายังไงบางอย่างเนี่ยแม่แรงบางตัวเนี่ยเขามีตัวยึดไว้เลยนะบางครั้งเนี่ยเอ้ยมันดึงออกมายังไงนะครับมันต้องมีวิธีนะเรื่องพวกนี้ต้องมีการทดสอบต้องมีการดูแลก่อนนะครับเราขับรถเราต้องรู้ว่าของเนี่ยที่เรามีในยามฉุกเฉินเนี่ย ใต้ฝากระโปรงรถท้ายรถของเราเนี่ยมีอะไรบ้างและมันใช้งานยังไงที่เจ้ารถยุโรปเนี่ยมันจะมีน็อตเป็นตัวน็อตเปลี่ยนล้อเฉพาะเลยถ้าน็อตตัวนี้ไม่มีถอดดุมล้อไม่ได้ทุกอย่างอุปกรณ์มียังมีครบยังแม่ลงแม่แรงประแจสำหรับถอดน็อตป้ายไฟแผ่นสะท้อนแสงที่ใช้ในยามค่ำคืนเวลาสมมติว่ายางคุณเกิดยางแบนอย่างเงี้ยเครื่องเติมลมไฟฟ้าคุณมีไหมรถรุ่นใหม่ๆจะมีเครื่องเติมลมไฟฟ้าแล้วสุดท้ายเนี่ยยางอะไหล่คุณมีปะคุณไปดูนะฮะรถคุณรุ่นใหม่ๆเนี่ยปีใหม่ๆเนี่ยไม่มียางอะไหล่เลยนะครับหลังรถนะครับไม่มีแล้วนะยางอะไหล่เขาต่อไปจะเลิกผลิตแล้วนะครับยางอะไหล่เนี่ยต่อไปรถคุณเนี่ยในรถคุณจะมีรถทั้งหมดสี่วงแค่นั้นเองจะไม่มียางอะไหล่อีกต่อไปในอนาคตนะครับเพราะอะไรมันจะมีวิธีการเปลี่ยนยางฉุกเฉินมาให้ซึ่งผมพูดขยายความไปนะว่ายางเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยใช้ในรถยุโรปเนี่ยเป็นยางรันแฟตกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะอุ่นใจนะครับว่ายางรันแฟตมันยังวิ่งได้ต่อมันยังใช้ได้ต่ออีก เจ็ดสิบแปดสิบ โล นะครับแต่คุณก็แลกมากับการจ่ายค่ายางเนี่ยในราคาที่สูงมากบอกเลยว่าสูงมากนะครับสูงยังไงฮะยางยางรันแฟตสี่เส้น กับยางปกติสี่เส้น แตกต่างกันเนี่ยประมาณเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าสมมติว่ายางสี่เส้นคุณเปลี่ยน สองหมื่น บาท ถ้ายางรันแฟตเนี่ยคุณเตรียมเงินไว้เลยคุณอาจต้องใช้เงินถึง หกหมื่น บาทนี่น่ากลัวไหม แล้วถ้ามียางปกติล่ะมีวิธียังไงมั้ง นะครับถ้าสมมุติว่าในอนาคตมันไม่มียางอะไหล่แล้ว แล้วมันมีวิธียังไงหลังๆเนี่ยอุปกรณ์ฉุกเฉินด้านด้านท้ายรถเนี่ยเขาจะให้มาเลยครับเป็นตัวเติมลมเป็นตัวเติมลมฉุกเฉิน เป็นตัวปะยางฉุกเฉินหรือ ถ้าไม่มีผมมีผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับเดี๋ยวผมให้คอนแทคไว้ แล้วขึ้นรายละเอียดไว้ แล้วขึ้นวิดีโอแทรกไว้ด้วยนะครับว่า เวลาแตกเวลายังไงใช้งานยังไง ผลิตภัณฑ์ Thai Silent Infector นะครับ Thai Silent Infector ของ Flamingo บอกเลยว่าดีมาก แล้วคุณจะผ่านสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น ภายในไม่เกิน สาม นาที สาม นาทีนะฮะ ถ้าคุณรู้ว่ายางคุณแตก ยางคุณรั่วยางคุณแบน คุณจะผ่านสถานการณ์นั้นเลย ภายใน สาม นาที ไปชมวิดีโอกันเลยฮะ เป็นไงฮะ บอกแล้วว่าว้าว ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรมีติดรถนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะสาวๆเอง ไม่มีความรู้หรอกครับ ในการที่คุณจะมาเปลี่ยน เปลี่ยนยางอะไหล่ด้วยตัวของคุณเอง อย่าคิดที่จะทำครับ เก็บกระป๋องไอ้นี่ไว้ ฟลามิงโก้ตัวนี้ Thai Silent Infector ตัวนี้ จบนะครับ มีแล้วอุ่นใจ เป็นสิ่งที่ควรมีแต่ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นในยามฉุกเฉินนะครับ อี พี นี้ขอบคุณมากอ้น พี วาย เค ครับ